มีดอกกาสะลองติ๊บเป็นต้น โปรยลงมาจากสวรรค์ชั้นฟ้า พระพุทธองค์ก็แสดงพุทธลีลาเสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ลงมาทางบันไดเงิน บันไดทอง บันไดแก้ว อันผ่องแผ้วสำราญ การนั้นยิ่งใหญ่เป็นมหามงคลยิ่ง ตอนนี้เราประดุจจะดั่งพระพุทธองค์ได้ประทับอยู่บนสวรรค์นะ และเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งจะเสด็จลงจากสวรรค์หลังจากที่จำพรรษาครบ 3 เดือน ขึ้นไปโปรดพุทธมารดา คือพระนางสิริมหามายาเทวี ที่พระพุทธองค์นั้นนะไปจำพรรษาที่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ 3 เดือน หรือไตรมาส เมื่อครบถ้วนไตรมาสแล้ว ออกพรรษาเมื่อวานแล้ว วันนี้จึงจะเป็นวันที่พระองค์จะเสด็จลงจากสวรรค์ เพื่อมาโปรดยังมนุษย์ชนคนเทวดาทั้งหลาย และอบายภูมิทั้งปวงให้พ้นจากทุกข์ ดังนั้นถือเป็นมหามงคลอันประเสริฐอย่างยิ่ง ที่เราจะได้ประกอบพิธีในภาคเช้าวันนี้ วันนี้เราก็จำลองนะ ว่าเราทั้งหลายเป็นชาวเมืองสังกัสสนคร ว่าวันนี้เราเป็นชาวบ้านชาวเมืองมาถวายการต้อนรับพระพุทธองค์จะเสด็จลงจากสวรรค์ ทุกๆ ปีเราจะทำที่เชิงบันไดนาค วัดพระธาตุดอยสะเก็ด แล้วก็ศรัทธาสาธุชนก็คับคั่งไปถึงสี่แยกนะ ในสมัยก่อนเราเรียกว่าสี่แยกหนองป๋า สี่แยกตรงนิ่มซีเสงนะ วันนี้เราย้ายสถานที่เป็นปีพิเศษ เพราะว่าบันไดบรมสุขนี่สร้างเสร็จเรียบร้อยนะ มูลค่าหลายล้านบาท หลวงพ่อก็บอกว่าย้ายขึ้นมาจัดด้านบน จะได้เป็นมหามงคลอันประเสริฐ แล้วก็พระพุทธองค์ก็จะเสด็จลงจากดาวดึงส์เช่นกัน ดังนั้นเป็นมหามงคลยิ่งที่เราทั้งหลายจะได้น้อมถวายการต้อนรับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะได้เสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เพื่อจะได้มาโปรดเวไนยสัตว์ทั้งหลายในภาคเช้านี้ ดังนั้นวันนี้ให้นึกถึงเหตุการณ์ในสวรรค์ นึกถึงเหตุการณ์ในครั้งนั้น วันนี้จะมีการแสดงแสงสีเสียงอย่างงดงาม จำลองเหตุการณ์อันประเสริฐ ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ วันนี้โลกทั้งสามจึงได้มองเห็นกันทั้งหมด วันนี้สวรรค์คันเทวโลก พรหมโลกก็จะมองเห็นอย่างชัดเจน ในอบายภูมินรกภูมิก็จะมองเห็นเมืองมนุษย์ มนุษย์ก็จะมองเห็นอบายภูมิ อบายภูมิก็มองขึ้นไปบนสวรรค์ก็เห็นพระพุทธองค์แสดงพุทธปาฏิหาริย์พระเจ้าเปิดโลก ดังนั้นวันนี้ พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระราชโพธิวรคุณด็อกเตอร์ เจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยสะเก็ดพระรามหลวง ได้จัดพิธีการอย่างนี้มาหลายทศวรรษหลายสิบปี ทุกทีเชิงบันไดนาควัดพระธาตุดอยสะเก็ดก็คนคับคั่ง ดุจดังเมืองสังกัสสนครในสมัยก่อน อันมีพุทธบริษัทมาคับคั่งเช่นเดียวกัน วันนี้เราก็คิดว่าเราเป็นชาวเมืองสังกัสสนคร จะได้มาถวายการต้อนรับองค์บรมศาสดาให้ลงมาในเมืองมนุษย์นะครับ วันนี้ญาติโยมสาธุชน ที่เดินทางมาถึงลานวัดพระธาตุดอยสะเก็ดที่บันไดบรมสุข ที่ลานพระพุทธมหาจักรพรรดิ วันนี้ท่านนายอำเภอ ธนกฤษฉันทะจำรัดศิลป์พ่อเมืองดอยสะเก็ด จำได้ว่าพ่อเมืองทุกคนที่มาอยู่ดอยสะเก็ดนี้จะมาร่วมกิจกรรมนี้ เป็นสำคัญ วันนี้ท่านธนกฤษฉันทะจำรัดศิลป์ท่านปัจจุบันเป็นพ่อเมืองดอยสะเก็ด ก็ได้ให้เกียรติเดินทางมาร่วมในการประกอบพิธีตักบาตรเทโวโลหณะ วัดพระธาตุดอยสะเก็ดจัดมาแล้วหลายสิบปีจะร่วม30 ปี40 ปีก็ว่าได้ แล้วก็คนคับคั่งอย่างนี้ทุกปี ดังนั้นนี่คือบุญบารมีขององค์บรมศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเจ้าคุณพระราชโพธิวรคุณด็อกเตอร์วัดต้อนรับญาติโยม วันนี้ถ้าจะเข้าห้องน้ำเข้าไปที่อาคารศรีสุภอักษรนะครับถ้าเป็นผมเนี่ยจะอยู่ขวามือถ้าเป็นท่านจะอยู่ซ้ายมือ หลวงพ่อบอกว่าทำใจให้สบายข้าวต้มมี อาหารมีเลี้ยงอาหารเช้ามี น้ำดื่ม วันนี้ต้อนรับญาติโยมเต็มที่ ในอาคารศรีสุภอักษรไม่ต้องรีบ วันนี้ ชั้นล่างจะมีห้องน้ำจำนวนมาก ดังนั้นลงมาด้านล่างเชิญท่านนายอำเภอท่านปลัดนั่งที่เก้าอี้เลยนะครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งอีกประมาณ5 นาที คณะผู้นำหัวหน้า ภาคีเครือข่ายองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ท่านนายอำเภอท่าปลัดเชิญทางนี้เลยนะครับด้านซ้ายมือตรงนี้เลยจัดเก้าอี้ไว้เรียบร้อย ตอนนี้ท่านนายอำเภอบันทึกภาพร่วมกับช่างฟ้อน บ้านเมืองดอยสะเก็ดวันนี้เจ้าฟ้อนงาม วันนี้จะมาฟ้อนถวายพระพุทธองค์ถวายการต้อนรับการเสด็จลงจากดาวดึงส์ วันนี้พระพุทธองค์จะทรงเสด็จลงจากสวรรค์ชั้นที่เกิดขึ้น ย้อนไปในสมัยพุทธกาล 2,500 กว่าปี วันนี้เป็นวันที่พระพุทธองค์ได้เสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เราลองนึกเหตุการณ์นะ ว่าในสมัยนั้นผู้คนจะคับคั่งอย่างเรานี่หรือเปล่ายิ่งใหญ่เหมือนที่วัดพระธาตุดอยสะเก็ด เหล่าคนธรรพ์ทั้งหลายก็บรรเลงดีดสีตีเป่า บรรดานางฟ้านางอัปสรก็โปรยข้าวตอกดอกไม้พระองค์ก็เดินเสด็จลงจากบันไดแก้ว เทวดาทั้งหลายพรหมทั้งหลายอินทร์ทั้งหลาย นางฟ้านางอัปสรทั้งหลายก็เสด็จลงมา ดังนั้นจะเป็นมหามงคล ในการประกอบพิธีอันประเสริฐ อันล้ำเลิศ และวันนี้วัดพระธาตุดอยสะเก็ดหลวงพ่อก็บอกว่าจำลองเหตุการณ์ ในการเสด็จลงมาให้มีแสงสีเสียงให้มีการแสดงดุจดังเทพยดาองค์จริงๆวันนี้เทวดาด้านบนจะมาส่งเสด็จพระพุทธองค์มาด้านล่างเราทั้งหลายเป็นมนุษย์ก็อยู่ด้านล่างตักบาตรเทโวโรหณะ หลังจากวันออกพรรษา1 วันเราเรียกว่าวันเทโวโรหณะพระเจ้าเปิดโลก นี่คือมหามงคลและเป็นหนึ่งเดียวที่ปรากฏกิจกรรมอย่างนี้ และความปลื้มปิติจะบังเกิดนะครับ